ศึกษาธิการจังหวัดราชบุรีค่ะก็ได้มีการจัดเวทีสร้างความเข้าใจและการรับรู้รณรงค์การเลือกตั้งสู่ครอบครัวเพื่อนและชุมชนค่ะ นายรณภพเหลืองไพโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีได้เป็นประธานเปิดการประชุมสร้างความเข้าใจและการรับรู้การดำเนินกิจกรรม 6 สัปดาห์ประชาธิปไตยรณรงค์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพื่อขยายผลรณรงค์การเลือกตั้งสู่ครอบครัวเพื่อนและชุมชนแก่ผู้บริหารสถานศึกษาคณะครูโรงเรียนราชบุรีข้าราชการและเจ้าหน้าที่จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดราชบุรีค่ะเพื่อประชุมสร้างความเข้าใจและการรับรู้มอบนโยบายแนวทางความร่วมมือในการดำเนินการให้กับหัวหน้าหน่วยงานทางการศึกษาในจังหวัดรวมถึงแนวทางการปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานการศึกษาค่ะ ที่ห้องเทพราชโรงแรมเซนซันทาราเวนเนสรีสอร์ทแอนด์โฮเทลอำเภอเมืองฉะเชิงเทรานางสาวฉัตรประออนนิยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราได้เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมการเลือกตั้งทั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้กำหนดให้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจัดกิจกรรมอบรมรณรงค์ส่งเสริมการเลือกตั้งสสเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและเข้าใจเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรค่ะสามารถนำความรู้ไปใช้ในการรณรงค์เผยแพร่ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งบุคคลผู้ใกล้ชิดพร้อมทั้งสามารถเป็นหูเป็นตาในการสังเกตการการเลือกตั้งโดยมีกลุ่มเป้าหมายซึ่งประกอบไปด้วยคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยและภาคีเครือข่ายรวมทั้งสิ้น 600 คนด้วยกันค่ะ